ค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมจังหวัดขอนแก่น ศูนย์สุขภาพพึ่งตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์สุขภาพพึ่งตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง บ้านหนองค้า ตำบลโนนท่อน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ได้จัดค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรม โดยมีสมณะหกรูป มีผู้เข้ามาร่วมอบรมประมาณ หกสิบ ท่าน มีจิตอาสาร่วมบำเพ็ญประมาณ ห้าสิบ ท่าน โดยในช่วงเช้าตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที จะมีการทำวัดเช้าโดยท่านสมณะชาวอโศกมาบรรยายพุทธธรรมต่างๆให้กับชาวค่าย จากนั้นทางจิตอาสาก็มีการบรรยายอบรมให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพพึ่งตนด้วยเทคนิค เก้า ข้อหรือยา เก้า เม็ด มีการลงฐานงานกสิกรรม โดยมีท่านอาจารย์หมอเขียวพาทำและให้องค์ความรู้ในการทำโคกพอเพียง ซึ่งเป็นนโยบายหลักด้วยวิธีการและรูปแบบที่ประหยัดเรียบง่าย ที่เพาะปลูกพืชผักเพื่อสร้างอาหารไร้สารพิษเป็นอาหารและยา โดยวิธีการใช้อินทรีย์วัตถุในพื้นที่ คือหญ้า กิ่งไม้ ใบไม้สดและแห้ง กองรวมกันสูงหนาสัก สองถึงสาม คืบ กว้างยาวตามปริมาณของหญ้า ใบไม้ที่จะหาได้ จากนั้นใช้มือเกลี่ยกองหญ้าให้เป็นหลุมขนาดกว้าง หนึ่งถึงสอง คืบ ลึก หนึ่ง คืบ นำดินดีมาใส่หลุมไว้ นำต้นกล้าของพืชที่จะปลูก เช่น มะละกอ พริก ผักชีใบเลื่อย และผักอื่นๆ วางลงในหลุม กลบดินให้เรียบร้อย ก็จะได้การปลูกแบบผสมผสาน พืชผักที่เรียบง่ายแล้ว อนึ่ง ในการอบรมสุขภาพนั้น นอกจากให้องค์ความรู้ยาเก้าเม็ดแล้ว ก็มีการเรียนรู้วิธีการทำอาหารสุขภาพจากทีมจิตอาสา และการบรรยายธรรมะเพื่อการดูแลสุขภาพกายใจจากท่านอาจารย์หมอเขียว ตลอดเวลา ห้า วันที่อบรม และในวันสุดท้ายของค่าย มีตลาดวิถีธรรม จำหน่ายสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน ตามแนวบุญนิยมคือ ของดีราคาถูก ซื่อสัตย์มีน้ำใจ ในการอบรมค่ายสุขภาพครั้งนี้ มีผลตอบรับที่ดีมากจากประชาชนที่สนใจมาร่วมอบรม และต้องการให้มีการจัดอบรมแบบนี้อีก ส่วนบรรยากาศหลังจบค่ายแล้ว ท่านอาจารย์หมอเขียวก็ได้มีการเอื้อไออุ่นให้กับพี่น้องจิตอาสาที่ได้มาร่วมบำเพ็ญ เป็นการให้ธรรมะและสรุปกายใจของพี่น้องอันเป็นรางวัลที่ล้ำค่าของนักบำเพ็ญ เพื่อนำไปใช้ขัดเกลากิเลสตนเอง อีกทั้งเป็นกำลังใจในการบำเพ็ญ ละชั่วทำดี ทำจิตใจให้ผ่องใส สำหรับพี่น้องจิตอาสาต่อไป